ถ้าเกิดว่าบ้านใครที่อยากจะหาหินแผ่นใหญ่ๆ เอาไปตกแต่งไม่ว่าจะเป็นห้องรับแขกห้องครัวหรือ feature wall ใหญ่ๆแบบ อารมณ์แบบประมาณนี้นะที่แบบแผ่นแบบ oversize นิดนึงนะฮะ ผมแนะนำอีกทางเลือกหนึ่งนอกจากคุณไปใช้หินแล้วนะฮะซึ่งหนักแล้วก็ตัว support เนี่ยจำเป็นที่ต้องใช้เหล็กที่ต้องมาโอ้โหมัน process มันยุ่งยากมาก มันมีอีกตัวหนึ่งฮะที่ผมอยากจะแนะนำก็คือกระเบื้อง oversize นี่ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โชว์รูม ดับเบิลยู ดี ซี นะครับ อยู่ที่รัชดา ต้องบอกว่าพอมาที่นี่แล้วเนี่ยก็อดที่จะถ่ายคลิปโชว์เพื่อนๆไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าบางครั้งเนี่ยในการที่เราเห็นวัสดุจริงๆ เห็นตัวอย่างหินจริงๆ มัน มีความรู้สึกว่ามันมันเคลียร์ทุกอย่างชัดมากกว่าเห็นตัวอย่างชิ้นเล็กๆนะฮะ ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดว่าคุณอยากจะได้ไอตัวหิน oversize แผ่นใหญ่นะ ผมอยากให้คุณมาที่โชว์รูมที่ ดับเบิลยู ดี ซี ตรงรัชดานะฮะ ปักหมุดก็เจอนะครับ แต่ที่ผมอยากให้ดูคือตรงนี้ครับ นี่ ตัวเนี้ย คือต้องบอกว่าผิวสัมผัสตรงเนี้ยเหมือนแทบจะดูไม่รู้ว่ามันคือกระเบื้องนะฮะ เวลาที่ผมลูบไปเนี่ยมันจะมีความเป็น texture ของหิน travertine นิดหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันขนาดเท่าไหร่นะอันนี้น้องน้องกุ๊กเท่าไหร่นะ
อ่าขนาด หนึ่งจุดหกคูณสามจุดสอง เมตรค่ะ
อันนี้คือ หนึ่งจุดหก ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ สามจุดสอง
ใช่ค่ะ
ก็คือง่ายว่าถ้าถ้าเกิดคุณไปทำบ้านน่ะแล้วฝ้าของคุณสูง สาม เมตรเนี่ย ไม่ต้องมีรอยต่อเลย
ถูกต้อง
อ่า อันนี้คือข้อดีนะครับ เวลาที่เราติดตั้งเนี่ยไอ้กระเบื้องแผ่นใหญ่เนี่ยเข้าใจว่าถ้าเราไปติดตั้งบนงานตกแต่งอาจจะใช้พวกกาว พี ยู ใช่ไหมแล้วก็อาจจะแบบตัดเจียขอบได้หมดนะครับอ่ะลองดูนิดนึงนะครับ นี่นะผมจะเปิดให้ดูนะ นี่ อ่าอันนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบนี่หินสีขาว ซึ่งเทรนด์ก็เป็นที่นิยมนะฮะสำหรับบ้านไหนที่ออกแนว luxury นิดนึงนะครับ มีความเป็น marble สีขาวนะครับ ซึ่งออกมา คือคือผมก็เลยอยากจะบอกว่าเมื่อมาดูใกล้ๆเนี่ยลายเอย รายละเอียด detail ต่างๆเนี่ยมันมันดูสวยอะมันดูเป็นธรรมชาติมากนะครับ แล้วก็จะมีบางคนชอบโทนสีน้ำเงินสีฟ้านะครับอ่าคอนเซปต์แบบบางทีไปตกแต่ง อยู่แบบ บ้านริมทะเลก็สามารถใช้แบบนี้ได้นะฮะ ถ้าเกิดว่าคุณจะขลิบมันขอบด้วยอลูมิเนียม สีดำสีเทาก็สวยนะฮะ หรือแม้จะเป็นนี่ที่ผมอยากจะให้ดูหลายๆลายเนี่ยเพราะว่า คุณเห็นอะไรไหมนี่ ลายซีบรา โดมอสอาร์เธอร์นะฮะ คือ มันเป็น feature wall มันโดมันมันปักมันติดไปแล้วปุ๊บมันเด่นมากๆ คุณเห็นไหมเนี่ยแล้วมันทั้งแผ่นเลยไง แล้วเวลาที่มาดูใกล้ๆเนี่ย คือลายสายแร่ต่างๆเนี่ยมันเหมือนธรรมชาติมากนะครับอ่ะ ก็พอจะเห็นเป็นไอเดียนะลักษณะของหินแผ่นใหญ่แบบนี้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าบางคนบอกเอ้ยผมชอบออกแนวโทนเข้มๆมีไหมเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้กันนะอ่ะ มาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ พอมาเห็นแล้วรู้สึกว่าอยากอยากจะโชว์อ่ะอยากจะโชว์เพราะว่า บางครั้งถ้าเกิดเราไม่ได้เห็นของจริงเนี่ยมันจะพลาดนะฮะ ตรงนี้นะฮะเป็นสีดำลายขาวนะฮะสีดำลายขาวเป็นเงา เอ๊ะน้องน้องน้องปุ๊กครับ ตรงเนี้ยพูดถึงว่าลายแต่ละลายเนี่ยเรามีเลือกได้ไหมว่าผิวด้านกับผิวเงา
ค่ะ เอ่อถ้าแต่ละลายก็จะมีทั้งผิวเงาและผิวด้านเช่นเช่นเดียวกัน
อ๋อก็คือสมมติถ้าเราชอบลายนี้
ใช่ค่ะ
จริงๆอันนี้อันนี้อันเดียวกันปะ
อันเดียวกัน
อ๋อ
แต่อาจจะไม่ได้มีทุกทุกรุ่นนะคะ
โอเค อ๋อโอเคเดี๋ยวเปรียบเทียบดูนะ
ต้องดูดี
ลายเดียวกันที่เป็นผิวด้านกับผิวเงาโอ้โหเนี่ยพอมาดูตรงนี้ชัดเลย โอ้ยนะก็คือมันจะมี reflect มีสะท้อนตรงนี้ด้านสนิทเลย คืออารมณ์ของสีด้านเนี่ยไอ้วัสดุที่มันเป็น matte เนี่ยมันก็ให้ความรู้สึกแบบเรียบหรูที่ ที่ดูแบบมีการเข้าถึงธรรมชาติมากกว่า แต่พอมันเป็นเงาเนี่ยมันมีความรู้สึกมัน luxury ถูกไหม นะอ่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะฮะเป็นตัวอย่างให้เห็นก็แล้วกัน นะ ตัวอย่างให้เห็น ก็โทนสีดำจริงๆก็จะมีอันนั้นจะเป็นดำเยอะนะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นออกแบบมีผลึกของตัว เอ่อเอ่อแร่ของหินนะฮะ แล้วก็เอ๊ะผมเห็นมีสีดำทองเดินไปไหน
อยู่ด้าน
ด้านไหน อ๋อนี่นี่นี่อ่า ตรงนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งคืออย่างนี้ คืออย่างที่บอกว่าตรงนี้เห็นไหมที่ที่เราผมพาดูอ่ะมีหลายหลายอันมากๆคือมีอยู่โปรเจกต์หนึ่งนะฮะตอนนั้นเนี่ยผมไปเจอดำ แล้วก็คาดด้วยลายขาว ลูกค้าก็บอกว่า อยากจะได้มันมีแซมสีทองสีน้ำตาล ตัวนี้ได้เลยเห็นไหมอ่ะลองดูใกล้ๆเห็นไหมฮะเนี่ย ก็เอาเป็นว่าสำหรับใครที่กำลังมองหา การตกแต่งที่อยากใช้หินแผ่นใหญ่ oversize นะฮะโอ้ตัวนี้ก็สวยมากเนี่ย ลายเหมือนแบบ อ๋อนี่เป็น terrazzo graphite matte นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังมองหาวัสดุตกแต่งเรื่องกระเบื้องที่จะไปใช้ตกแต่งแทนหินนะแล้วอยากจะได้แบบไม่มีรอยต่อเอา เอาโชว์ความเป็นธรรมชาติโชว์ลายใหญ่ๆก็ลองแวะมาดูตัวอย่างจริงๆที่โชว์รูม ดับเบิลยู ดี ซี ที่รัชดานะครับก็ มีเรียกง่ายๆว่าน่าจะประมาณสัก ผมว่าเกือบเกือบยี่สิบลายได้ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะนะก็ลองติดตามกันก็แล้วกันนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะอยู่ใกล้นะฮะโชว์รูมลำลูกกาที่ BuiltInStudio ก็มีนะฮะแต่ตรงนั้นอยากจะมีโชว์ชิ้นเล็กๆนะแต่อยากจะดูชิ้นใหญ่มาที่รัชดาได้เลยครับ